เรื่องการปฏิบัติการปฏิบัติเนาะ โดยเฉพาะ พูดถึงเรื่องฌานสี่ ฌานสี่ก็มีวิตกวิจาร แล้วก็ ปิติสุขเอกัคตาการภาวนาเนาะอุปจาระอยู่ตรงนี้ เขาจะพยายามพูดถึงเรื่องสมาธิขั้นอุปจาระอัปปมานา มันก็เลยสับสน ระหว่างสมาธิกับฌานอย่างเงี้ย ที่จริงฌานสี่เนี่ยก็คือมีสติเด่นอยู่นะรู้อยู่นะคำว่าปฐม ปฐมฌาน ปฐมฌาน หรือเรียกว่าวิตกวิจาร คนละเรื่องวิตกวิจาร คำว่าวิตกวิจารก็รู้ๆวิตกก็คือสมมติว่าเนี่ยนั่ง นั่งมองหาใครสักคนอย่างเงี้ยเรียกว่าวิตกเมื่อเห็นแล้ว เออ